อะไร
แฉไงพี่
แฉนี่เมื่อเช้าแฉของฉันหนักกว่า
ทำไมครับพี่อ้อม
อีหมูเขียนข่าวเว้ย
เออ
เออ
บอกว่านุ่น
หมูเขียนเหรอ
ไอหมูเขียน
อืม
นุ่นยังไม่พร้อมแต่งตอส
เฮ้ย
แต่ง
เขาแต่งแล
แต่งแล้วก็เรียกมาถาม
้วไปเมาอะไรผิดหรือเปล่า
ก็เรียกมาถามไงตกลงไม่พร้อมท้องทุยเขียนเป็นไม่พร้อมแต่งก็แต่งไป
เขาแต่งงาน
ไม่
ชาติแล้ว
แล้วนะ
พร้อมทองหรือเปล่า
เฮ้ยแต่ถ้า
ไม่พร้อมท้องไงแต่อีหมูเขียนไม่พร้อมแต่งแต่งบ้าน
เออ
ไม่แต่สงสัย
เขาแต่งแล้วนะ
สงสัยอ้อมใส่กระจับมาทำไมเนี่ย
ไม่ใช่กระจับละมั้งหมวกกันน็อกละมั้ง
อ๋อหมวกอ๋อนี่นี่ไม่ใช่หมวกเหรอ
หมวกกันน็อก
ไม่ใช่
อันนี้ของจริง
อย่าไปถอดนะอย่าไปถอด
คุณอา
แล้วเธอเอาหมวกกันน็อกมาใส่ตรงนี้ทำไม
โหนกมะโหนกมะ
แกล้งฉันไหมเธอเราเราคือเราว่างเราต้องวิเคราะห์ข่าวนะเพราะเราอยู่ข่าวอีเฟม
อ๋อเหรอ
อ่ะ
นะ
ใช่ไงคุณ
แล้วช่วงบุ๊กมีอะไร
ไม่แล้วไม่ถ้าถ้านุ่นไม่พร้อมท้องก็ฉันพร้อมท้องสิไปบอกตอสสิไป
ข่าวบันเทิง
ฮะ
ใครใครใคร
บอกตอนเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยแคร์ตอสหน่อยไหม
ท้อง
เออ
นุ่นอย่างเงี้ยเหรอนุ่นจ้า
แต่ฉันพร้อม
แล้วเปิดมาปุ๊บเจอก่อนเลยนะ
ฉันพร้อมท้องนะ
ไม่แต่ถ้าอาตุ๋ยท้องวันเนี้ยอาขอได้ไหมอา
ขออะไร
ขอขออะไรคะ
อยากจะได้ลูกไปสักตัวนึง
เฮ้ยไม่ใช่หมานะ
ค่ะครอกนี้เนี่ยเต็มหมดแล้วค่ะเขาจองหมดแล้วค่ะครอกนี้ค่ะ
ก็ข่าวก่อนบุโกะอ่ะพ่อบุโกะไม่ทันอ่ะเอาไปทำ
เอาเป็นตัวทำไมจ๊ะ
บุโกะ
หมูหันหมดอ่ะไม่ทันจะได้เอาไปสักตัวเลยอ่ะ
บุโกะไม่ได้คลอดลูกเป็นครอกนะคะ
เป็นไรฮะ
เป็นไร
ตกลูกทีละตัวค่ะ
แล้วนี่
แล้วลูกแล้วลูกแล้วแล้วลูกเขาไปไหนรู้ไหมคะ
คนพ่อป่ามา ไปไหนจ๊ะ
ตกน้ำตกเหวนรกตายค่ะ
อันนั้นพังไม่คาราไหมตกลงน้องเป็นช้างเหรอหรือยังไง
เดี๋ยวก่อนพี่เอซิพี่เอทำไมนะได้
เข้าตัว
ก็พี่เอไงพี่มดดำเมามอยไง
ข่าว พี่เอเออ่ะ เออ
อ๋อเออ
ว่าถึงกระเป๋าไง
เออเออเออ
แล้วทำไม จะโดนยึดไง
ยึดทำไมอ่ะ
มาดามจะยึดไปบอกว่าเป็นเป็นอะไร bad presenter เขาจะยึดไปเลยไงพี่เอก็ให้
ข่าวเมา
ว่าคนเขา
สัมภาษณ์
ข่าวเม
ซื้อของเขา
เอ
า
อ
อ๋อเขาเมาส์อย่างนี้หน่อยแล้วบอกว่าต้น
เออของเขา
เออ
สังกัดของ Hermes เนี่ยจะเอากระเป๋าจากพี่เอไปเลยคือพี่
อืม
เฮ้ย
เออ
เอเนี่ยซื้อมาล้านหนึ่งจะขอซื้อพี่เอคืนสองล้านเลยนะ
อันนี้ก็เมา
เพราะทำให้เสียภาพพจน์อ่า
เมา
ข่าวเมามอยมาอย่างนั้น
อันนี้เมาอ่ะ
พี่เอตอนนี้ประชดแล้วนะ
ไง
ทำไม
ทำไม
ถือถุงโชคดียืนอยู่ที่วงเวียนยี่สิบสอง
ใต้ ใต้ต้น
ไม่ใช่มาอันนั้น น้องมานะน้องมา
อันนั้นไม่ใช่เอหรือเปล่า
อ๋อโนโนโน
หนูหนูเองอ่ะ
เธอไม่ต้องไปที่แถวนั้นมาไร้สาระเธอต้องไปวันเดอร์แลนด์มะ
เธอต้องไปนี่ วันเดอร์แลนด์
เออ
โอ้โห
มันหยดหมดตึกกับคุณอา
เธอจะไปทำอะไรเธอจะไปทำอะไร
ถูก
น้องเหรอ
อืม
ขายลูกชิ้นปลาน้ำแตก
อยู่ที่ของเอไทม์ใช่ไหม
เอไทม์ทูอีท
เออกินแล้วเป็นไง
ก็ โอ้โหเหงื่อแตกเลยอ่ะ
เอ
อ๋อก็เลย
อ
อ๋อ
น้ำ
มา
ที่น้ำแตกเนี่ยเหรอ
จิ้มมันแซ่บ
พี่มากแล้วแต่แล้วทำไมรู้ไหม
ใช่ ทำไม
อืม
คราวนี้เตรียมอีกกิโลเอ่ยสิ
ตอนนี้ถ้าสิบห้าพอ
สิบห้า
ไม่ใช่สิบห้าโลนะ
สิบห้า
สิบห้า
สิบห้าลูกด้วย
ขีด
สิบห้าลูก ไม่มันมันไม่ใช่มีบุกโกะคนเดียวนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดกินกินบุกโกะคนเดียวไม่ได้มันต้องมีคนอื่นอีก
มีเจ้าอื่นด้วย มีพี่โกตีมาขายข้าวมันไก่พี่หนิงปณิตามาขายราดหน้าเออ
โอ้ โหอยากกิน
ดาราเยอะมากนะ
เยอะ
เยอะค่ะ
นะคะคุณ
โทรหาได้
เอ้า
ละ
เออคุณ
โอ้ย
สวัสดีครับพี่ดู
คุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จำฉันไม่ทางผิด
โอ้ย
พี่ยังอยู่อีกเหรอเมื่อกี้เจอพี่แต่ตอนกลางวันน่ะ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ยัง
พี่ฮะ
เออ
ตึกตึกเรามีลิฟต์ทำไมพี่ขึ้นทางหนีไฟมาครับหลอกมาลิฟต์สิครับได้ไม่เหนื่อย
อยู่ครับ ลิฟต์คนเยอะไอ้ลิงขึ้นไม่ได้รปภจะจับมันต้องแอบขึ้นบันไดหนีไฟ
อ๋อ อ๋อ อ๋อลิง อ๋อลิง
เออ
เออเออ
ความปลอดภัยไงพี่
รบกวนหน่อยได้ไหม
นิดนึง
ค่ะ
ฮะอะไรครับพี่ดูฮะ
พี่มีมีความจำเป็นจะต้องขอความช่วยเหลือเออ
พี่ดูรีบแบบพี่ค่อยๆพูดเหมือนพี่พี่ค่อยๆพูดพี่ค่อยๆ
เออเออเออ
พี่จะไปไหนนะคะ
พี่เนี่ย
อันนี้ก็ช้าไปพี่
อ๋อ
เอาพอดีพอดีหน่อยได้ไหมอ่ะอาชิมาปะทาทาปะทาทา
คืออยากรู้ว่าพี่ พี่เบิร์ดเนี่ยเขาอยู่ที่ไหน
โอ้ย
มาถูกมา
พี่เบิร์ดอยู่ไหน
ถามได้ถูก
ถูกแล้ว
ถามทุกคนแล้วคุณพี่น้อง
คน
มา
รู้
น้องรู้เพราะ
ที่ไหน
น้องรู้เพราะว่าน้องชอบเดินสวนกับพี่เบิร์ดในลิฟต์ แล้วน้องก็สะกดรอยตาม
สวนได้เหรอวะ
เดี๋ยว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 แป๊บเดียว
สวนได้แล้วเขาไม่รู้
ฮะ
ไอ้น้องคนนี้เป็นใคร
คนนี้อย่าไปดูถูกเขานะคะ
เอ๊ะเมื่อกี้ผมนึกว่าเป็นแบบตุ๊กตุนของเอทามแบบเป็นแมสคอต
ไม่ใช่แมสคอต
ไม่ใช่แมส
เฮ้ย
อย่า
เป็นไง
พี่มันเป็นคนมันเป็นคน
อย่าอย่าถอดหัวเขานะคะ
พี่
ตอนสมัยเด็กๆที่ไปแดนเนรมิต
ถอดหัวไม่ออกนะคะ
คนเป็นคน
มีแบบตัวแบบนี้เดินไปเดินมาถึงว่าพอแดนเนรมิตเลิกมันมาอยู่นี่
ค่ะ
นี่เขาไปรับงานอีเวนต์เป็นพิธีกรนะแต่พอเข้างานบอกน้องน้องน้องแมสคอตไปอยู่ตรงมุมนู้นเลย
จ้า น้องก็เลยงงไงอ่ะ
แล้วถอดชุดได้แล้วถอดชุด
ถอดหัวได้ปะ
ไม่ได้พี่จ๋า
และที่ ที่สำคัญเดินเข้างานอย่างเงี้ยเดินเข้างานอย่างเงี้ย ชินชินเหมือนตอนอยู่แดนเนรมิต
อ่าอาตุจ๋าไม่ใช่นะจ๊ะ
อ๋อเหรอเหรอ
น้องบุโกะจ้าพี่จ๋
ค่ะค่ะขอโทษขอโทษ
อ๋อนี่คือดีเจบุ
า
ดี
โกะ
น้องบุโกะจ้าพี่จ๋
เจบุ๊กก็
เอาจริงไม่เคยได้เห็นตัวจริง
า
นี่ไง
แกรมมี่
น่าจะเปลี่ยนทุกสามเดือนจ้ะพี่
เป็น
แอนตี้ศัลยกรรมไม่ทำหรอก
ไม่ทำเลย
ให้หมอทำให้ไม่ทำเองหรอก
แต่หน้าเปลี่ยน
อาตุ๋ยอาตุ๋ยรู้ไหมพี่เบิร์ดอยู่ไหนจะได้ช่วยพี่ดู
คือทางเราเนี่ยนะเราจะบอกว่าขอแนะนำน้องคนนี้เพราะว่าคนนี้เขารู้หมดทุกคนศิลปินที่
โอ้โหเป็นทางทีมงาน
ดาราศิลปินที่นี่เหรอ
นี่ ศิลปินที่นี่เอาสิ
บุโกะรู้รู้ใครบ้างรู้ใครบ้างรู้
คุณตินาคุณตินา
อ่ะพี่นาสิ
นี่นะ
เชียร์ก็พุก
เอาเดี๋ยวโอ้
แปลกจริงเลย
โอเคโอเคคนใหม่ก็เลยคุณละ
ตายแล้ว
ฮะ
น่ากลัวมาก
กับดิอยู่กันเลยดีใจเสีย
คนใหม่คนใหม่
ยอดยอดอย่างนี้เลยทุกคนเฮ้ย ทำไมอ่ะเป็นอะไรกันอ่ะ
โหนี่เมื่อกี้ เมื่อกี้ทีมงานแตกคือเหมือนบ่อนแตกเลยเหมือนบ่อนโดนทลายเลยอ่ะ
เราไม่เคยเห็นบัตรอะไรเราไม่เคยเห็น
ทำไมทำไมล่ะ น้องเต้นอยู่
มาช่ามาช่า
มาทำฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยกูไม่กลัวเสียใจ
ใช่ อะไรอ่ะ
เพลงอะไร
เพลงอะไร
อ่ะ
อะไร
เสียใจผู้ชายหัวห่วย
เพลงอะไร เพลงอะไร
ผู้ชายหัวห่วยผู้ชายหัวห่ว้ย
เธอนี่ไงลองลองได
โอ้ยเอางี้ดีกว่าไม่ได้เลือก
ไง
ไม่รอดไม่รอด
เลยเดี๋ยวผม
มีคนอื่นไหมคนอื่นไหม
เดี๋ยวเจอตัวจริงตัวจริง
มีมีใครไหม
ตัวจริงขอดูตัว
ศิลปินแกรมมี่เขาได้หมดอ่าฉันไม่เธอไม่ต้องบอกว่าใครไม่ต้องส่งไม่ต้องส่งฉัน
เออ อาชนะ
อ่าไม่ต้องส่งอ่าไม่ต้องส่ง
เอง ชีวิตของคนเรามันแสงเศร้า
อาคง
เหมือนกับอีช้างนี่
อาโซเฟียลา
อ่า
ใช่
ไม่ใช่ศิลปินแกรมมี่
แต่ถ้าให้จริงๆไม่ใช่ไม่ใช่ศิลปินแกรมมี่แต่เคยมาแกรมมี่
เออ
เอา
คนอื่นล่ะคนอื่น
มาหาหมอลำ
แล้วเป็นเพลงที่คุณโซเฟียลาแต่งเองด้วยจะชอบมีคำว่าดิฉันอยู่ในเนื้อเพลง
เหมือนกับดิฉันนี
เหมือนมาก
่
ดิฉันนี่
เออ
เหมือนมากมากแต่
เออ
เออ
เอาคงศิลปินหน่อยศิลปินอ่า
เอาแกรมมี่นะ
ศิลปิน
ศิลปินแกรมมี่
อ๋อ
ทำไมคะวอร์มเสียง
วอร์มวอร์มเสียงให้ได้
โอ้โหวอร์มหนักมากอ่ะ
โอ้ตายวอร์มโอ้ต้องวอร์มนะอืม
ขอ อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ
อาจารย์แม่
เพลงเขาแล้วอาจารย์แม่มาด้วย
อาจารย์แม่
โอ้อาจารย์แม่
อาจารย์แม่เขาเป็นครูเขาไม่ได้เป็นศิลปิน
ไม่น่าใช่
ใช่ค่ะ
แม่เมาร้องเพลงสุดฤทธิ์สุดเดช
คิดคิดแล้วแค่สุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูดูนึกว่าเป็นคนดีแช่แดด
ไปนี่ไปนี่สิ
แม่เมา
ไป
เป็นตุยตุย
อ่ะ
เออ ใครว่าตุ้ยตุ้ย
เป็นตัวเองไม่ได้ทุกวันนี้เป็นตัวเองไม่ได้แล้ว
เป็นตัวเองไม่ได้
ต้องเป็นคนอื่นหมดพี่จ๋
เป็นคนอื่นตลอด
ต้องเป็นคนอื่น
าเป็นคนอื่นจ้า
เอานี้ดีกว่าเดี๋ยวพาไปหาพี่เบิร์ตคนเนี้ยรู้แน่รู้จริงพี่เบิร์ตพี่ดูครับเพราะว่าเขาต้องประชุมบ่งประชุมบอร์ดกัน
ใช่ครับ เดี๋ยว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  คุณน่ะ
นี่ไงจะบอกนะเดี๋ยวผมเรียกมาแล้วเขาจะบอกพี่ได้
อ่า อ่า อ่า
โอ้โห
อันนี้อยู่บริษัทอะไร
เชิญมา
อ๋อ
ฮะอยู่บริษัทอะไร
เอ๊ะ
เออา
ไม่ทำ
อะไรอะ
เฮ้ยลงเว้ยลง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 
อะไรลงพูดลงลงอย่างนี้เลยว่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่ชอจะพาไปนะคะ วันนี้ดีใจมากเลยที่ที่นี่หมอชิดนะคะมาที่รายการของเร
เสียงสั่นๆ
โอ้เช้าเช้า
า
ช่วงนี้พี่สบายดี
เห็นประจ
เออ
ป่ะล่ะ
สบายดีจ้ะดูจ้า
พี่รู้ป่ะพวกลูกน้องพี่มันชอบพี่มาล้อ
จ้า พี่ลูกน้องพี่เนรคุณทุกคนเลย
ำเฮ้ยไม่ได้เนรคุณค่ะ
เขาเรียกอะไรคะ
อากตัญญู
ฉันอยู่
และเนรคุณก็เกินไป
ค่ะนี่ทรพีด้วย
โอ้ย
จะพาไปนะคะเดี๋ยวพี่ชอพาไปค่ะ
ค่ะพี่ชอดค่ะ
ค่ะ
เราไปค่ะดูจ้า
พร้อมครับพร้อม
แม้หัวเราะมีความสุขตัวเลขออกมาทำงานนะคะ มีที่เหลือให้ทำงานไหมคะดูคะ
พี่ พาไปดูซีรีส์ด้วย
โดนแน่
พาไปเลยนะ
ไปเลย
ไปเลยค่ะ
ตรงไหนอะเขาอยู่ไหน
เขามีห้องทำงานค่ะพี่ชอดเคยเห็นจริงๆทำงานทุกวันเลยค่ะพี่เบิร์ด แล้วก็ยืนประชุมในห้องทำงานด้วยค่ะ
พี่เบิร์ดมีห้องทำงานเหรอพี่
จริงนะจ๊ะดูจ้า
เออ
เดี๋ยวพาไปนะจ๊ะนี่
อันนั้นพี่ตู่แล้ว
อันนี้พี่ตู่
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่ตู่แล้ว
พี่เบิร์ดจ้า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 พี่เบิร์ดจ้า
พี่เบิร์ดแล้วพี่เบิร์ดจะไปทำทูอีทไหม
พี่เบิร์ดเขาก็เกลียดแกนะ
เกลียดมากจะดูจ้า
คือพี่เบิร์ดไปเอไทม์ทูอีทด้วยนะ
พี่วันนั้นพี่เบิร์ดโทรมาไก่คุยตอนนั้นอาไก่ไม่อยู่
อ่า
อ่า
ออกคุณผู้ฟังบอกว่า อาไก่โทรมาหรือเปล่า แล้ว
ไม่แน่ใจ
คุณผู้ฟังส่ง
เพราะแกไม่อยู่
เอส เอ็ม เอส ว่านี่อาไก่หรือว่าพี่เบิร์ดอาตุ๋ยบอกมา
ตุยตุยจ้านี่พี่เบิร์ดนะจ๊ะ
จ้า เฮ้ยเหมือนวันนั้นเลย
ตุยชายเอ็มจ้ารักทุกคนนี่บ้านพี่นะน้ำท่วมนะจ๊ะพี่เบิร์ดต้องนอนบนเตียงแล้วก็เอาเท้าแจะแจะแจะ นะนี่แล้วก็ซิลนะร้องนะพี่เบิร์ดซิลหมดเลยแล้วทำไม เปิดประตูออกบ้านไม่ได้
โดนขังแล้วโดนขังแล้ว
โดนขังจ้ะ